Let the darkness take control.
โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม SALAPAO แคทเกมนะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าไก่พีชอีกแล้วนะครับ ซึ่ง
ใช่ครับ สัตว์ปีกพีชนี่เอง
นกพีชนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอะไร
อ่า
วันนี้ก็จะมารีวิวดาบทุกเล่มใน map นี้นะครับ
แสง นี่
สุดท้าย
คนแสง
นะ ไม่ใช่ละ สุดท้ายก็ได้ดาบทุกเล่มมาแล้วนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ยโอ้ยากลำบากมาก โอเคครับ เมื่อกี้แม่เรียก
แมลิกนะแมลิกนะลูกแมลิก
แม่เรียก แม่เรียก ลิ้นพันกัน แม่เรียกนะแม่
เราอยู่ได้เป็นคนที่ชอบลิ้นพันกันทั้งคู่
แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวดาบทุกเล่มใน
วอเตอร์
แมปนี้นะครับ ซึ่งกว่าจะได้มาก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร
คือ สเลส
นะ
ใช่สเลส
โอเค เรามารีวิวกันที่ดาบเล่มแรกเลยก็คือคาตานะนะ ดาบที่หาง่ายที่สุดนะ
ใช่
ดาบนี้ โอเค
ใช่ครับ
มาดู skill แรก skill E
อ่า shockwave นะ shockwave shockwave
Air Slash Shockwave แปะเลย
ชิต wave
โอเค พอปล่อยก็ โอเค Air Slash นะ เป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปแบบนี้
ช็อก มันคือ shockwave ต่างหาก
แล้วก็ท่า Z นะครับ เป็น Vortex Slash
วอเต็กสเลส
Vortex Slash Skill Z เป็นแบบนี้
วอเต็กสเลส
อ๋อ เป็นคลื่นดาบ
เจ
รอบตัวเรานะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ
เป็น skill ที่ปวดหัวมากเลยเวลาคนใช้มันจะทำให้โทรศัพท์ lag
โอเคมาดู damage
แล้วก็บูมไปเลย
skill แรก damage เอาไม่โดน
5,000
ต้องใช้ไกล ต้องใช้ไกลๆ
7 ล้าน skill แรกอะ คานาเป็นสิ่งที่แรงที่สุด เอสเอส 145
145 โอเค ถ้า Z ล่ะ 40 30 กว่าๆ
30 ตัว
ใช่
12 30 30 12ฮิต
ใช่
โห
เอ้ย ลอง ถ้าเปิดฮาคิล่ะ
เปิดฮาคีใช่ ลองฟันธรรมดาก่อน ปิดฮาคีแล้วลองฟันธรรมดาดูก่อนพี่
โอ้โห 174 เลย เดี๋ยว skill Z ล่ะ skill Z เหมือนเดิม
ทีละ30เพิ่มมา6
และ
damage นะ
กูได้กุญแจมาอีกอันนึง
<laughs> กุญแจสองอันนี้ <laughs> ลองปิดฮาคิแล้วฟันดูปิดฮาคิแล้วฟันธรรมดา
โอเค ปิดฮาคิ
ฟันธรรมดาทุกคนปั๊บ
ฟัน
ปั๊บ damage ไม่เข้า
48
48
ถ้าเปิดฮาคิก็
เราเปิดฮาคิ
50กว่าๆมั้ง
48ถ้าเปิดฮาคิมันเพิ่มมา8มาเพิ่มมา6
58
damage
ใช่
ผมไปดูมาฮาคิมันเพิ่มมา6 damage
โอเคงั้นก็ไปดาบต่อไปก็คือ Shark Saw นะ
ชักกอด
Shark Saw ดาบฉลามนั่นเอง
หาชักสอด
ซึ่งตอนแรกผมนั้นใช้ท่าพวกนี้ไม่ได้และตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว
เหมือนเจ้าของเกมแก้แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้โอเค skill E
ฟันธรรมดาฟันธรรมดาก่อนเด้
ใช้ skill ไปอ่อนก็แล้วกันถือว่าใช้แล้วเนี่ย โอเค skill E เป็นการปล่อยน้ำไป
อ่ะ
damage 205นะ
เอาจริงนะเหมือนเยี่ยวอ่ะ
ถ้าเปิดฮาคิก็246
8 ล้านนะทุกคน เบาชิบเป่งเลยว่ะ
อย่าพูดให้สับสนเซ่ โอเค มา ท่าที่2อะไร skill Z นะครับ เป็นการปล่อยคลื่นน้ำออกไป
วอเตอร์
สามลูกนะครับ
โดน3 hit damage เท่าเดิมแต่แค่เพิ่มฮิตแค่นั้นเอง
ใช่ แต่ว่า
248 3 hit เอาง่าย
ใช่ถ้าฟันธรรมดาก็65นะครับ เปิดฮาคิ ไก่ขันเปิดฮาคิ78นะครับ
78เลยนะ
โอเค
อ่ะให้เปลี่ยนดาบไปเป็นดาบกิฟต์
ไป ไม่ใช่ละ
ไอ้ดูโอคาตานะก่อนดูโอคาตานะ
คาตานะดูโอคาตานะปะโถ ก็จะเป็นแบบนี้ มันรีวิวไปแล้วแต่ก็จะมารีวิวอีก
โคตรเท่
โอเค
ใช่เพราะว่ารวมดาบทุกดาบไงครับ
ใช่ skill แรกนะครับ จะเป็นขึ้นดาบปล่อยไปรัวไปด้านหน้านะครับ แบบนี้ หลอดเท่นะครับ
โอ้ ทุกคนเป็น
ไม่รู้เดี๋ยวดู damage หน่อย
มาก
cooldown เร็วด้วยนะ damage
คุณ
186 3ฮิตนะครับ
สาม
โอเคถ้าเปิดฮาคิล่ะ เปิดฮาคิ224นะ4ฮิตโอ้โห
สาม hit สี่ฮิตเลย
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคท่า Z นะตอนที่ยังไม่เปิดฮาคิ
ผมว่ามันได้ สอง
ท่า Z ตอนที่ยังไม่เปิดฮาคิ
ถ้าอีป๊อป200 226สองครั้งสองฮิต
ที่ดูไม่ทันเท่าไหร่โอเค ลองเปิดฮาคิดูนะ แล้วก็ท่า Z โอเค272นะครับ
272
เยอะมากครับ เยอะ
ถือว่าเหมือนดาบ เหมือนดาบนี้จะเน้น damage รัวมากกว่า damage แรงครั้งเดียว
ต่อไปก็กิฟฟอนนะครับคือดาบของแชงนั่นเองสุดหล่อเท่นะ
ต่อไปจิ๊บฟ
นี่
เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆเลย
ใช่ นี่กว่าจะได้ ดาบมานี่ก็ยากอยู่นะ แต่ไอ้คาตานะเนี่ยง่ายๆนะ
คาตานะนี่หาได้อยู่
นี่นะครับ โมเดลดาบกิฟฟอน หล่อเท่มาก
สวยมาก
โอเค ตอนนี้เราลองมาฟันธรรมดาก่อนดีกว่า ฟันธรรมดา
ลิงไม่เกิดว่าตอนให้
เข้า
40 ไม่ใช่ละ
115นะครับ 115
โห ฟันโคตรแรงเลยนะ
ใช่
แต่ว่าเป็นดาบที่ฟันแรงมากฟันแรงกว่าบิเซนโตะใช่ไหม
ใช่ มิเซโตะฟันธรรมดาเบามากนะ
โหแต่บิเซนโตะเขาเน้น skill ครับ
ใช่ skill แรงหมดเลย
ทำ damage
นี่ครับ115ถ้าฟันธรรมดา ถ้าเปิดฮาคิ เปิดฮาคิ138นะครับ โอเค เรามาลอง skill แรกกันเลยดีกว่า skill E เป็นการ ปล่อยคลื่นดาบออกไปนะ
คิม คิมสันไม่ได้ดูแฮะทำไม
damage Crimson Slash skill E damage
มันไกล
580
โอ้โห
580
แรงพอๆกับหนวดขาวเลยน่ะเอ้ยแรงกว่าหนวดขาวนี่หว่า
ใช่ ลองเปิดฮาคิดู ถ้าเปิดฮาคิอะ
ชึบ ตัวใกล้ใกล้ใกล้
696
บอก เฮ้ยบางทีอาจจะดีกว่าหนวดขาวเนี่ยอาจจะดีกว่าพรีเซนโต
ใช่ โอเค เรา skill Z skill Z ตอนที่ยังไม่เปิดฮาคินะ เป็นแบบนี้
เฮ เว่นสปิด <laughs>
550เหรอ เออ
แต่มันเป็น skill ระยะกว้าง
ใช่ เดี๋ยวลอง
เอาใหม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ skill Z
เอาไปใกล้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 
550
500
นะ
แต่มันจะเป็นระยะไกลนะ
ใช่
ถ้าแบบถ้าอึดหน่อยแล้วจะโดนรัวๆเลยถ้าอึดหน่อยโดนรัวๆเปิดฮาคิเท่าไหร่ละ
ใช่ พอเปิดฮาคิ น่าจะ600เลยนะ เท่าที่พี่เดา
550เปิดฮาคิ660
เยอะ เยอะ เยอะมากนะ
อ่ะฮะแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยดาบสุดท้ายนั่นไม่ท้ายสุดไอ้ท้ายสุดสิ
โอเค บิเซโต
อ่ะฮะ เป็นดาบที่ดีมากเพราะว่าถ้าถือมันเท่ที่สุด ที่สุดในเกมนะถึง
ใช่ ฟันธรรมดา65นะครับ
เบามาก
ถ้าเปิดฮาคิ
เบามาก
ก็78
78เบาเบาจัดเลยอะ
โอเค skill E นะครับ แบบนี้
Air Shockwave นะ
ใช่ damage เท่าไหร่358ใช่ไหม
400ปะ424ปะ
ใช่
ผมเคยโดนอะครับ
353 353
ทำไมครั้งนั้นผมโดน420อ๋อเปิดฮาคิ424เปิดฮาคิอะ
โอเค353นะ ถ้ายังไม่เปิดฮาคิ โอเค เปิดฮาคิ
เปิดฮาคิ
424 นะครับ
โคตรแรงนะแรงแต่ว่าแรงไม่เท่าของกิฟฟอนนะกิฟฟอนแรงกว่า
ใช่600เลยนะเออ
แต่อันนี้มันโดนสองฮิตไงอันนี้มันโดนสองฮิต
ใช่ แล้วก็ skill Z นะครับ เป็นการทุ่มลงพื้นแบบนี้ damage 505นะครับ
505รัวๆมาสองสามฮิตแหละ
ใช่ โอเค เราลองเปิดฮาคิดีกว่า
อ่ะทุบเลย โอ้ 600โอ้เมาฟอนนี่หว่าเมากว่ากิฟฟอนปะ
606 เบาๆ กิฟฟอน660ป่ะ ใช่
อ่าประมาณนั้น
โอเค
อันนี้มันเล่นมันอยู่แบบพื้นๆเนี่ยมันทำให้โทรศัพท์ไม่แหลกถ้าใช้เนี่ยนะ
ใช่ กิฟฟอนเนี่ยแหลกแน่นอนนะ เพราะว่า skill Z มันรัว skill Z มัน
ผมรู้สึกว่าผมชอบ ให้ทุกคนโหวตดีกว่าว่าชอบดาบอะไรมาอะไรที่สุดนะทุกคน
ใช่คอมเมนต์ไว้ในเมนต์ที่ผม
challenge คือโหวต
บอกว่าชอบ ดาบไหนมากที่สุดนะ เดี๋ยวผม
อ่ะฮะ แล้วก็ สำหรับผมนะครับผมชอบกิฟฟอนเพราะว่าผมชอบแชงคูด <laughs> เอาง่ายๆเลย <laughs> แล้วมันแรงดีด้วยนะกิฟฟอน
ใช่ แต่
อืมอ่ะฮะ
ที่พ่อผมก็คือความเท่นะ
แล้วพี่อ่ะพี่
ความเท่ เนี่ย ของหนวดเขามันจะเท่กว่า
อะฮะ พี่ชอบหมวดเขาเหรอพี่ชอบพรีเซนต์เหรอ
ใช่ ใช่ มันเท่กว่าไง เนี่ย ถึงมันจะไม่ค่อยแรง
หัวมันเท่
มันก็เท่อะ เนี่ย มันดูแบบรู้สึกว่า
แต่แช
น่าเกรงขามดี
งในเรื่องเท่ อ่ามันดูแบบน่าอึ้งดีว่าได้ยากเพราะว่าหนูบิเซนโตะมันได้ยาก
ใช่ 10% นะ
นะทุกคน ทุกคนลอง อ่าทุกคนก็ลองบอกมาทุกคนว่าทุกคนชอบดาบอะไรที่สุดนะ
โอเค
เดี๋ยวอัปเดตน่าจะมีการเอา ผลสั่นเข้ามาด้วยนะเห็นแอดมินเขาบอกอยู่
อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ให้เฟิร์สรู้ก็เฟิร์สบอก มันจะมีผลอื่นนอกจาก
เหมือนเจ้าผลสั่น
ผลสั่นไหม นอกจากผลสั่นมีไหม
น่าจะสายฟ้าปะน่าจะมีประมาณสายฟ้ามั้งเห็นแอดมินที่พี่อ้นนะเคดีนะเขาบอกอยู่
อ๋อ
ให้เครดิตเขาด้วย <laughs>
โอเค เดี๋ยว โอเค
โอเคครับ สำหรับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับหยุดช่องซะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมไปติดตามช่องทิกแมน Channel และอย่าลืมติดตามช่อง SALAPAO แชทเกมด้วยนะครับ
เออ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ปิดช่องเองซะงั้น โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมแค่นี้นะครับ เฟิร์สก็บอกไปแล้วนะ โอเค ปิดคลิปได้แล้ว